วันนี้ซันชิโร่จะพาเพื่อนมาเที่ยวที่
ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาที่นี่มีอะไรให้เราดูเยอะแยะไปหมดเลย โดยคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทุกๆ ส่วนที่เราไปทั้งหมดเลย ซึ่งใช้เวลา หนึ่ง วันเต็ม ส่วนท้องฟ้าจำลองนั้นเราจะไม่สามารถให้เพื่อนๆดูได้ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนั่นเอง โดยท้องฟ้าจำลองกรุงเทพและศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานี่จะแยกกันนะครับคนละตึกนะ ซึ่งมีค่าเข้าแยกกันด้วย ท้องฟ้าจำลองนั้นผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็ก สามสิบ บาท โดยจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีในการชมท้องฟ้าจำลองสวยมากเลยครับทุกคนส่วนศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานั้นก็จะมีค่าเข้าอีกต่างหาก ห้าสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่เด็ก สามสิบ บาทนะครับ อย่างที่บอกไปเที่ยวทั้งวันก็ไม่หมดนะ ที่นี่มันใหญ่มากเลยนะครับ อย่างศูนย์วิทยาศาสตร์นั้นก็มีหลายตึกเลยนะครับ เราสามารถใช้บัตรเดียวเนี่ยเข้าได้ทุกๆ ตึกเลยนะ ถามเจ้าหน้าที่ได้ว่าต้องไปทางไหนเพื่อให้เราเข้าชมได้ทุกตึก ส่วนท้องฟ้าจำลองนั้นเช็ครอบกันให้ดีนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเต็มนะ มันมีทุกชั่วโมงแต่คนเยอะมากครับ ก่อนรับชมอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
Sunshiro Channel ด้วยนะครับ
พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
ถึงแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย
นั่นสิ สามคนมีเด็กคนหนึ่ง ท้องฟ้าจำลอง สายมียานอวกาศตรงนั้นด้วย ลองหมุนดูนะ เอ้ยหมุนได้
เฮ้ยมันเป็นสามมิติด้วย
มันนูนด้วยใช่ไหม
ใช่ไหนประเทศไทยอยู่ตรงไหน
นั่นสิ นี่อเมริกาใต้ต้องหมุนไปอีกด้านหนึ่งเลยลูก เราอยู่ตรงข้ามกับอเมริกา ทวีปอเมริกา
ไม่ไม่มี
นี่ ตรงนี้ไงประเทศไทย อันนี้เราจะให้ดูท้องฟ้าจำลองว่าข้างในจะเป็นแบบไหน แต่เราจะไม่สามารถถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูได้ เพราะเขาไม่ให้ถ่ายนั่นเอง หลังจากดูท้องฟ้าจำลองเสร็จแล้ว เราก็ออกมาเดินดูรอบๆ ในท้องฟ้าจำลองมีอะไรให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยเกี่ยวกับอวกาศ เดี๋ยวเราลองไปดูน้ำหนักซันนะ ในแต่ละดาว มาดูน้ำหนักซันกัน เฮ้ย น้ำหนักมาแล้ว ติดลบสามกิโล ทำไมติดลบล่ะ น้ำหนักลูกมันแปลกๆนะ นี่คืออะไรอ่ะ มันหมุนได้ด้วย เออ นี่ไงซัน เราดูดาวใต้จากตรงนี้ด้วย ซันมียานอวกาศอยู่นี่ลูก เฮ้ยเขาอยู่กันแคบอย่างนี้เลยเหรอ เขานั่งจับมือกันเลยอ่ะ ดูมีแผงควบคุม ตอนที่ทิ้งทิ้งตัวลงมาบนโลกอ่ะ ซันมาดูมนุษย์อวกาศดิ ชุดมันน่ะ ชุดหนามากเลย มีท่อออกซิเจนอยู่ข้างหลังเนี่ยซัน
นี่เครื่องวัดมุมดาวของชาวจีน กรุงล้อมายา
นี่
แผนที่ดาวของชาวอินเดียแดง พีระมิดใหญ่แห่งเมืองกิชา สโตนเฮนจ์เป็น อนุสาวรีย์ก้อนหินอายุราว ห้าพันปี
ห้องน้ำอวกาศเหรอ ตรงไหนที่ฉี่เอ่ย นี่ไง ไม่งั้นฉี่จะพุ่งกระจาย จะมีตัวดูด เออ ตรงนี้แล้วมันจะมีแรงดูด
ทำไมมันไม่มีรูอ่ะ
อันนี้เขาปิดไว้ไม่ให้มือคนเอามือล้วง ถ้าไม่งั้นเออจะกระจายเต็มสถานีอวกาศ แล้วเป็นอันตราย ถ้าหายใจน้ำเข้าไปใช่ไหม หินอุกกาบาตที่ตกในไทย
ไม่กี่กรัมเอง
เบา
ใช่ไทยเหรอ
เจ็ดกรัมใช่นี่ในไทยนี่ไงเชียงคานอันนี้เป็นร้อยปีแล้วนครปฐมเนี่ยใหญ่มากเลย ก้อนแค่นี้นะหนักยี่ยี่สองโลอ่ะหนัก
มันเป็นก้อนเหล็กยักษ์
อืม
ยี่สิบสองโล
ใช่ยี่สิบสองกิโล
มันเหมือนเอ็นวิวอะนะ
เออเหมือนไหมอ่าอุกกาบาตสีของอุกกาบาตมีความหมายนะถ้าเป็นสีเหลืองเป็นเหล็กไนโตรเจนกับออกซิเจนจะเป็นสีชมพู
สงสัยอันนี้ตกมาจากดาวอังคารมั้ง
เออแมกนีเซียมจะกลายเป็น สีฟ้าโซเดียมเป็นสีส้มแคลเซียมเป็นสีม่วง เอออันนี้อาจจะเป็นใช่มีมีโอกาสที่จะเป็นจากดาวอังคารได้ด้วยเพราะว่าดาวอังคารเป็น
โซเดียมนี้ แคลเซียมและสีม่วงอ่ะ
เมืองแห่งเหล็กใช่ไหมมันเลยเป็นสีแดงๆเป็นสนิมเฮ้ยดูหลุมอุกกาบาตสิ เหมือนเลยเนาะ ตกลงมาตุ่มนี่มิลกี้เวย์ที่เขาบอกเห็นเป็นขาวๆใช่ไหมแต่เราจะไม่เห็นเป็นอย่างนี้เพราะเราอยู่ในนี้ใช่ไหมเราก็เลยเห็นทางช้างเผือกบนท้องฟ้าเป็นเส้นๆเออดาวพฤหัสซันอันนี้อะไรนะภูเขาที่ใหญ่ที่สุดใน
พายุหมุนยักษ์ สูงที่สุดสิ
ระบบ สูงที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลของเราอยู่ที่ดาวอังคารสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์สองเท่ามันชื่อว่าอะไรนะโอลิมปัสอ่าดูต่อไปสิตรงนี้
ใหญ่
เป็นห้องสามมิติ
ภาพสามมิติ
เห็นอะไรบ้าง
เออ
มันลอยไหม
มันก็ลอยลอยบ้าง
เนี่ยถ้าจะลอยต้องเราต้องดูสองช่อง มันก็จะลอยออกมากาแล็กซี่ทางช้างเผือกหรือมิลกี้เวย์ ของคนไทยเรียกช้างเผือกช้างเผือกมันเป็นสีสว่างโลกเราอยู่ตรงไหนโลกเราอยู่นี่ หลังจากที่เราออกจากตึกท้องฟ้าจำลองแล้วเราก็มาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาต่อโอ้ยตรงนี้อะไรอ่ะทำไมมันลอยอยู่อ่ะเป็นกระจกหรือว่าอะไร อ๋อเป็นกระจกเหรอดูได้สองด้านไหม
ทำรายการมั้ง
อ่ายิงแล้วกดยิงตรงกลมกลมกลม มามาเล่นอะไรเอ่ย
อะไรไม่รู้อะ
คาร์บอนเราต้องดักจับคาร์บอนนี่ไง carbon capture
อันไหนอะ
ต้องเอาคาร์บอนมาออกซิเจนไม่เอาโอ้โอ้คาร์บอนเกินเมืองแล้ว pollution เต็มเลย
มันแข็งมาก
เขาให้ให้ทดสอบว่าความเร็วอันไหนจะเร็วกว่ากัน ฟิว โอ้โห เออยอดเยี่ยมเลย ได้ไหมได้ไหมหนึ่งสองเอออย่าให้โดนนะ เป็น magnet หรอ
ตึกนู้นอะ
เอาไปทีละลูกมั้ง
ฉันจะใส่มันไปให้หมดเลย
จะไปหมดเลยเหรอ อ้าวหมุนเลย หมุน อึส ไปแล้ว เอาคันโยกขึ้นไปเลย เออ อ้าวโยกเลย แล้ว เอาแล้วซัน เอานะซัน อือดึงเลย เย้ไปแล้วซันหมุนนี่ต่อไหมกลับเอามันมารับเออนั่นแหละ แล้ว บอลมาแล้ว หมุนเลยหมุนเลย <laughs> เกือบโดนหัวแล้วลูก ไปแล้ว ดาวเทียม เทอร่า ไหนดูคืออะไรอะลูก
ก็จะเคลื่อนที่
อ๋อมันเปลี่ยนภาพด้วยความรวดเร็วไง เออมีคนวิ่งจริงๆด้วยไต่บอลอยู่ข้างใน
คนถือของ
กระโดดไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นนกบินจริงด้วยเหมือนเลย เฮ้ยกระดูก
จริงๆก็
ข้างนอกเป็นกระจกแบบมองทะลุได้ถ้า
ฉันรอ
ข้างหลังดู
ถ้าข้างใน
ซะด้วย
ข้างหลังดูตรงท้ายทอย
หินตรงนี้สวยจัง แร่ควาส
ก็มีนะ
เออตรงนี้สวยจังเป็นแท่งๆขึ้นมาเลย แคลไซต์
อาจารย์เนี่ยทำเกลือ
โอ้ย ทำเกลือ
หินเกลือเหรอ
อเมทิสไง
ที่เขาเชื่อกันว่าดื่มสุราแล้วจะไม่เมาสุรารส
มีสีม่วง เออ
องุ่น รูปร่างสวยงาม
เนี่ยมันเป็นไม้แล้วมันกลายเป็นหินไปละซานมาดู obsidian แร่ที่แข็งมากใช่ไหม
มันแข็งมากเลยนะ
ใช่ไหม ในไมค์คราฟอะ
เออหมูอันนั้นภูเขาไฟ
โอ้ดูแร่ภูเขาไฟ
เฮ้ยอันนี้ได้อะไรอ่ะเฮ้ย
หอยมันกลายเป็นหิน
หอยมันกลายเป็นหินนะ เจ๋งเลยอะดูดิ
ปลาดาวอะลูก
เฮ้ยอันนี้เราเคยอ่านเจอนะ
อ่าดูสิมันเป็นฟอสซิลอะ
หอยทาก
ตัวแปลกๆนั่นเลย
ตัวอะไรอ่ะ
นั่นดิซันตัวนี้เป็นปลาทั้งตัวเลยลูก
ไหน อืม ถามหน่อยนะใช่แม่นทะเลไหมปะ
โอ้หินฟันปลาฉลาม น่าเราพาเข้าไปดูหน่อยสิ
พลังวิทย์พิชิตยาเสพติด
นี่พวกยาเสพติดนี่ ยาบ้า โคเคนก็มีนะ นี่ใครไม่เห็นเคยเห็นยาเสพติดดูเลยนี่ นัดโคเคนอันนี้โคเคนเป็นแคปซูลเลยนี่ดูดิ
ตัวอะไรอ่ะ
ไอซ์ยาไอซ์เป็นสารเสพติดลูก อันนี้เป็นไว้ฉีดเข้าเส้นอ่ะ ยาเค ยาอี สารระเหย ดูดกาว โอ้เฮโรอีนเป็นก้อนอย่างนี้เลย ดูเฮโรอีนเป็นผงเนี่ย apple chicken
ดับเบิลยู วาย นี่คืออะไร
น่าจะยา สารเสพติดอย่าเอาสารเสพติดเข้ามานะ
ดับเบิลยู วาย นี่คืออะไร
ยายาเสพติด
เอาเหรอ
อยากรู้ลองลากไปดูจะติดลบ แย่งกัน แย่งกัน milk milk บ้าง
ตันเก็บดอกฝิ่นมา มาเก็บบุหรี่มาด้วย
เออ ผลของการหยิบสารเคมีเข้าร่างกาย
โวไฟยาสลบ
โอ้โหย ลายตาเวียนหัวไหม โอ้โห เวียนหัวจริง เออ เหมือนเราหมุนอยู่ข้างในอ่ะ โอ้ยจะเซ เออ ถ้าเสพยาก็จะเวียนหัวอย่างนี้ อ่ายาเสพติดให้โทษ โหดูดิ ภายในร่างกายเรา ต่อพัดลมได้ไหม ต่อตามแบบแบบเขาเลยวงจรแบบอนุกรม
นี่กระแสตรงใช่ไหม
อ่าลองดูนี่ โอ้ยหมุนแล้ว โอเค ลองดวงไฟเปลี่ยนตัวนี้เป็นดวงไฟไหม ไฟออกหรือยัง
ไฟออกแล้ว
เออ ไฟออกแล้วจริงๆด้วย เปิดปิดให้ดูหน่อยสิ เออ
มันมีแค่เสียงนิดเดียวอ่ะ
มีเสียงไหม เออ มีเสียงจริงด้วย มีเสียงแคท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 อยู่ โอ้ย สูงมากเลย
ป้าป้านี่
เมืองไฟฟ้า
ล่าเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้ชื่อใครนะ
นี่โคลาเทสลา
ใช่ นิโคลาเทสลา
อันนี้โทมัสเอดิสัน
ใช่ โทมัสอันวาเอดิสัน ดี ซี กับ เอ ซี ไงเขาแข่งกันใช่ไหม โอ้ กดแชร์ไปเลย สวยไหม สว่างไสว โทมัสอันวาเอดิสันเป็นคนประดิษฐ์ลูกหลอดไฟ เอามะนาวมาเชื่อมต่อกันเกิดไฟฟ้า อ่ะแล้วฝั่งนี้ล่ะ นี่เข็มทิศ สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหม magnetic field แล้วกดแช่ไว้นะลูก มันจะหันไปไหน เห็นไหม เข็มมันจะดึง north ไป
เออจริงด้วย
มันจะดึงขั้ว north ไป ซาร่านี้ล่ะ ไดนาโมปั่นไฟ เห็นไหม หมุนปุ๊บแล้วมันจะมี
ฟาราเดย์
ครับหุย โอ้ ตรงนู้นอะไรอะลูก
นี่คืออะไรอ่ะ
เมือง โอ้ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ลูกนี่ เตาปฏิกรณ์ มันเป็นยูเรเนียมสองสามห้า wind turbine ไฟฟ้าพลังน้ำพลังเขื่อน น้ำไหลลงมาหมุนไดนาโม แล้วก็ลงมาตรงนี้เกิดกระแสไฟฟ้า ผ่านหม้อแปลง
แต่
ไหนอะลองดู เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยแต่เนี้ย
อ๋อเหรอ มันจะดูดเหรอ
ลองทำดูดิ
ดูดใช่ไหมลูก อุ้ยใช่อย่างนี้นิดนึง
อ่ะ
เฮ้อดูด
มือชาเลยอ่ะ
เออชานิดนึง อันนี้เป็นอะไรนะ ไดนาโม เออ ผลิตไฟ ลูกต้องหมุนเร็วนิดนึง ไปข้างหน้า เออ หมุนเร็วๆเลย เฮ้ย ทำงานแล้ว
ได้จริง
อ่า หยุดแล้ว ตบมือสองทีหยุด เฮ้ย อันนี้เจ๋งมากเลยลูก ลูกดูฝั่งขวา
เฮ้ย
เฮ้ย ดูสิ เหมือนสายฟ้ามันพุ่งออกมา
นี่คืออะไรอ่ะ
เหมือนพลาสมาออกมานี่ไง plasma ball เริ่มเล่นนะ
เปิดปิดไฟในบ้าน
ตรงนี้เปล่า วิวัฒนาการของมนุษย์เหรอ ดูสิ เรามาดูวิวัฒนาการของซันชิโร่จากลิง แล้วก็เป็นลิงหน้าเหมือนคนละ
ปลาด้วย
เหมือนคนขึ้นมา ติ้งติ้งเป็นคนแล้ว <laughs> ซันมาดูคนสู้กับสิงโตสมัยก่อนอะ แล้วคนสมัยก่อนไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย แล้วหน้ามันยังเหมือนลิงอยู่เลย
นี่
เนี่ยโดนสิงโตกินอ่าเราดูยุคต่อไปสิอ่าเริ่มมีอาวุธ เริ่มใช้อาวุธในการป้องกันตัว มีเสื้อผ้าใส่
ที่ เป็นคนป่า
ยุคต่อมาจุดไฟได้แล้ว เริ่มใช้ไฟในการปรุงอาหาร และมีเสื้อผ้าหน้าหนาว เหมือนยุคน้ำแข็งเนาะ โอ้ แมงดาทะเล อืม
อันนี้ของจริงเหรอ
น่าจะใช่นะเขาสตาร์ฟเลยโอ้ยกะโหลกคนนี่หัวกะโหลกคนจริงๆนะเนี่ย ห้ามจับนะ นี่ของลิงสมัยก่อนนะดูดิ คนสมัยก่อน
นกเกมใหญ่มากเลย
อ้าปากกว้างเลย โอ้งูเขาเขาดองงู โอ้งูเต็มขวดโหลเลย ฉลามดาว โอ้ ดู space time อวกาศไง แล้วกาลเวลา โอ้โห เจ๋งมากเลยลูก
ได
นาฬิกาทรายเหรอ ตั้งตรงๆได้ไหมอะลงสิ สวยจัง
มีตอมอะไรอ่ะ
มันลอยอยู่นั่นน่ะ หาทองคำดิ
นี่ไง
เจอตะกัว ลูกเจอตะกัว
อ๋อ ตามนี้
เฮ้ย เจออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงตามจุดนี่ไงตามจุดสีส้ม
ยิบซ้ำอ่ะลูกลอง เจอจุดสีส้มเจออะไร พุส
ซากฟอสซิล
ฟอสซิล
ฟอสซิล
อันนี้ไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ไปลูก ตึ๊ก เจอลิกไนท์โอ้โห อ้าว เจออะไรอีกแล้ว เจอปิโตรเลียม
ชอบเมาส์จังเลยอ่ะ
โอ้ เจอเพชรเลยคราวนี้ diamond ตึ๊ด ทองคำรวยแล้ว เจอทั้งเพชรทั้งทองคำเลย พลาสติกเต็มเลยข้างบนหัว
โอ้
มีแต่พลาสติกขวดพลาสติกนั่นเลย โอ้ยพายุทอร์นาโดภูมิอากาศแบบสุดขั้วไง
วิกฤตของโลกร้อนเนี่ยเอาอันต่อไปนะ
อ๋อ มันสไลด์อย่างนี้เลยเหรอ มลพิษทางเสียง เครื่องขูดเมื่อกี้ไง อ่าต่อไปดูไอศครีมดิ
เราเราเอาตรงนะตรง
ดูสิ น้ำกลายเป็นอะไร ไมโครพลาสติก เป็นพลาสติกลูก
ต่อไปนะ ดูนี่มันเป็นรูปอะไร
แมส
ได้เลย
นี่อากาศเป็นพิษไงเราเลยต้องใส่แมสเต่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเต่า โอ้โหเต่าติด อยู่ในดงแห
ในมหาสมุทรมีขยะพลาสติก
ห้าจุดสองห้า ล้านล้านล้านชิ้นเลยนะเยอะมากเลยสงสารเต่ามากเลย อืม
เมาส์ตะกี้หรือเปล่า
เมาเมื่อกี้อะลองดูสินี่
มาสแกนให้ฉันดู
โอ
อืมสวย้จัง อ่ะคาร์บอนไดออกไซด์ โอ้ คาร์บอนไดออกไซด์พุ่งไปนู่นแล้ว เครื่องดูดคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ตรงหน้าลูก
นี่ไง
มีรถวิ่งไปนู่นนะ
นี่ไงมีรถวิ่งนี่ไง
มีเครื่องบินด้วยเห็นเปล่า ต้นไม้เหรอครับ ยอดเยี่ยมเลยอ่ะกด send ปึ๊บขึ้นไปยัง มาแล้วต้นไม้ซัน
คะตอนนี้เข้าผ่านภาพได้นะคะ
ครับ แต่ลองเปลี่ยนบรรยากาศนะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไงรูปผักเมื่อกี้ไงสวยเลยอ่ะ สวยมากเลย จิราฟจิราฟ ฝูงปลา เออเออ เออ เออ เขาบอกว่าถ้าไปเคาะกำแพงอ่ะประตูจะเปิดออก ลองไปเคาะกำแพงดู นี่ไงถล่มแล้วถล่มแล้ว โอ้ ไทรเซราทอปโอ้ดูโครงกระดูกสิ
โอ้นี่ของจริงเหรอ
อันนี้เป็นกระดูกที่เขาเจอในเมืองไทยอะลูกภูเวียงโกซอรัสซีลิน
สวยดีนะ
อืม
ตกใจเลยอ่ะอุ้ย
อืม
ที่สัตว์อะไรเนี่ย
อันนี้ปลาจริงๆเลยลูกปลาปลาที่เขาคิดว่ามันน่าจะอยู่ในมาจากสมัยดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่
แมงดาทะเล
แมงดาทะเลที่บุกบอกอะ
อุ้ย
ไข่ไข่ไดโนเสาร์
มีเต่าตัวเบลเลอร์อยู่ตรงนั้นด้วยนะ
ไหน
โอ้น้องซัน น้องซันมันเหมือนมากเลย
มันออกมาจากกระดองเต่าแล้ว
ว่าไปไหน
ดูด้วงกว่างตัวยักษ์อะ โลกของแมลงมีแมลงอยู่ข้างในมีแมลงไม้ด้วยนี่เกาะอยู่นี่เออตรงนี้ก็มี แมงไม้
กิ่งนี้
เออมันพรางตัว
ตั๊กแตนกิ่งไม้
ซามมาดูลาวาหนอนลาวา
นี่แมงไม้
แล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นปูป้าตรงนี้
อ๋อไปเราก็เราก็ไปดูอันดับมันดิ
ปูป้านี่
เป็นหน้าตาเป็นหนอนมันกำลังเซตตัวอยู่
ใช่นี่อันนี้เป็นปูป้าอะไรเห็นไหมที่แข็งๆแล้วนอนนิ่งๆแล้วแล้วก็กลายเป็นแมลง
ที่มันเป็นตัวขาวๆ
ลูกยังไม่ได้ดูขั้นตอนที่หนึ่งเลย
ขี้
ด้วงมูลสัตว์เออ
แมงมุมขี้
ดูดิ มันกิ้งอึ เอาไว้เลี้ยงลูกน้อยมัน นี่มีตั๊กแตนตัวใหญ่ ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยซ้ายมือ มีชีวิตไหม โอ้ มันเหมือนจริงมากเลยดูดิ มันจ้องเราอะไหนดูปวก เออ รังปวกดูดิ ดูนางพญา
นางพญาตัวเบอร์เริ่มเลยอะ
เบอร์แล้วก็มีปวกไต่อยู่เต็มเลย โห จักจั่นตัวใหญ่มากเลย ดูผึ้งสิ โอ้โห โซนผึ้งนี่สวยจัง บิน โห อยู่ในรังผึ้งเลย
หันมา
โอ้โห มามาเข้ามาดิ อย่างนี้สวยจริง เฮ้ย ตั๊กแตนอะไรเนี่ยโผล่หัวมา เป็นไงบ้างล่ะครับ
ชอบคลิปนี้ของไซชิโร่ไหมครับ
ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
Sunshiro Channel ด้วยนะครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บ
คนอะไรกลายเป็นแมงสาบเนี่ย